วันนี้ พี โอ วี ภาคพิเศษ เดี๋ยวผมจะลองศูนย์ถึงร้อยทางขึ้นตรงนี้ให้ดู สาม สอง หนึ่ง ดู แปดสิบ ร้อย Engine Brake จะเยอะมาก เยอะเหมือนแบบคุณเหยียบเบรกเลยช่วงล่างผมว่าเป็นรถที่พวงมาลัยดีพวงมาลัยแม่นพอสมควรเลย มันคล่องตัวมากเลย แต่เบื้องต้นเมื่อกี้คุณเห็นป่ะ ว่าตอนขึ้นเนินอ่ะเขาจับรถได้นะ ตัวแบตเตอรี่ก็ชาร์จ และชาร์จเร็วด้วย ลงทางเนินเมื่อกี้นิดนึงอ่ะขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ ถ้าจับไม่ได้เขาก็จะเร่ง แต่ถ้าเกิดจับได้เขาจะเบรกให้ นี่ผมไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะ นะครับ มันเป็นรถที่เออถ้าเกิดคุณชอบขับรถเนี่ยน่าจะชื่นชอบ ชวบกับผมอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไป พี โอ วี Nissan Kicks e-Power นะครับ ขุมพลัง e-Power ของเขานะฮะ ที่สามารถรีดกำลังแรงม้าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้าแรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ และเขาก็มีเครื่องยนต์นะครับที่เป็นสันดาปนะฮะเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรด้วย แต่อันนั้นนะไม่ได้เกี่ยวกับการขับขี่นะ เขาแค่มาช่วยปั่นกระแสไฟฟ้ากลับไปเก็บในแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอาหน้าที่ของการขับเคลื่อนเนี่ยเป็นหน้าที่ของระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย มอเตอร์แบตเตอรี่ต่างๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะไปลองขับ ขึ้นลงเนินขึ้นลงเขาค้อกันนะครับ แล้วก็มีขึ้นภูทับเบิกด้วย ซึ่งนอกจากจะได้ลองสมรรถนะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีทดสอบพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ด้วยนะครับ Nissan Intelligent Mobility รวมไปถึงระบบต่างๆว่า Nissan Kicks คันนี้นะครับ Handling การเก็บเสียง ขุมพลัง อัตราเร่งนะครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ เป็นอย่างไรนะฮะ บอกก่อนว่าคันที่เห็นในคลิปนี้นะครับเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วก็แต่งเต็มที่สุดแล้วนะครับ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จริงๆตัว Kicks วี แอล ตัวท็อปสุดเนี่ยนะครับ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้เพิ่มเติมสีสัน two-tone อีก หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ตัว Premier Edition อีก สี่หมื่น บาทนะครับ ก็รวมๆแล้ว หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวพาชมรอบคันแบบคร่าวๆก่อนละกันนะครับ คันนี้ด้วยความที่เป็นสีตัวถัง two-tone นะครับ สีตัวถังสีขาว หลังคาดำนะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยจะเป็นล้อพิเศษของ Premier Edition ที่สำคัญเลยคือกระจังหน้าเป็นสีดำแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะฮะ นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ พร้อมโลโก้แผ่นปิดตรงนี้หมายความว่าตัว Intelligent Mobility เนี่ยมีพวก Adaptive Cruise มีอะไรต่างๆมาครบนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กริลตรงนี้สี Glossy Black นะครับ รวมไปถึงตรงเนี้ยดำหมดเลยตัดนะครับ แล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเปิดออโต้ด้วย เปิดปิดออโต้มีมาให้นะครับ ส่วนพวก Daytime Running Light เนี่ยจะเป็นอยู่ตรงนี้นะ แถบตรงนี้คือไฟเลี้ยวซึ่งเป็น แอล อี ดี นะครับ อันนี้ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะ โดยรวมเนี่ยผมมองว่าสวยพอสมควร แล้วก็ตัวกรอบตรงนี้ไฟตัดหมอกแสงสีขาวนะครับ เป็นกรอบที่เป็นแบบสี Glossy Black เหมือนกัน ลิ้นจะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหน้าโดยรวมตรงๆ นี่ ผมว่าสวยนะ ยิ่งตัวถังก็เป็นสีขาวนะ พอคุณได้ตัว Premier Edition แล้วก็สีตัวถัง two-tone เนี่ยเอาเรื่องอยู่นะครับ ความโดดเด่นของ Nissan Kicks ผมว่าดีไซน์เขาสวยนะฮะ แล้วถัดมาพวกคิ้วต่างๆ สีดำด้านตามสไตล์รถที่เป็นแบบ crossover แล้วก็ เอส ยู วี ต่างๆนี้ แล้วก็ตัวล้อคุณผู้ชม ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ นี่ดีไซน์แบบนี้เลย อันนี้คือเฉพาะล้อของตัว Premier Edition นะครับ รัดด้วยยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็ Badge e-Power มีมาให้ กรอบตรงนี้นะครับ เสริมขึ้นมาให้รถยนต์ดูตัดแล้วก็โดดเด่นขึ้นนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างสี Glossy Black มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดมาให้นะครับ แล้วก็ความเป็น two-tone เนี่ยเขาจะทำสีดำตั้งแต่เสา A เป็นต้นไปเลยนะครับเนี่ยคุณดูข้างๆดินะข้างๆสวยเอาเรื่องอยู่เนาะแล้วก็ในส่วนของเสาอากาศ shark fin มีมาให้ แล้วก็ความเป็น Premier Edition นี่นะครับ Badge Premier Edition นะฮะแล้วก็ตัวสปอยเลอร์แบบนี้เลยนะครับ รวมไปถึงตัว diffuser หลังนะฮะ diffuser หลังแบบนี้ โดยรวมเนี่ยผมมองว่ารถยนต์คันนี้สปอร์ตพอสมควรเลยไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบ เราไปลองขับกันดีกว่านะฮะว่าสมรรถนะของ e-Power เป็นไงนะครับ ไปจ้ะนี่หรือคุณจะปลดล็อกผ่าน keyless ตรงนี้ก็ได้นะฮะขึ้นมาก็เช่นเคย สตาร์ทรถก่อนความเป็น e-Power ถ้าเกิดแบตเหลือเยอะ คุณเหยียบเบรกกดปุ่ม เงียบๆแบบนี้ Blind Spot ติดเช็คระบบต่างๆทั้งหมดนะฮะจอเป็นดิจิตอลนะฮะขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องเป็นแบบ super view ก่อน แล้วไปทดสอบขับขึ้นลงเขาระบบต่างๆกันแบบจัดเต็มเลยจ้าอ่าเปลี่ยนมุมกล้องมาที่เรียบร้อยนะฮะวันนี้ พี โอ วี ภาคพิเศษเราอยู่ที่เขาค้อนะครับเพิ่งลงมาจากภูทับเบิกเดี๋ยวจะขับนะบนทางที่แบบว่าขึ้นลงเนินนะทดสอบ พี โอ วี เจ้า Nissan Kicks นะครับที่มาพร้อมขุมพลัง e-Power นะฮะกำลังแรงม้าของมอเตอร์เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแรงม้าแรงบิดสองร้อยหกสิบนิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะครับทางทดสอบทางเรียบปกตินะจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า วิกว่าๆซึ่งถือว่ารวดเร็วพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยรุ่นนี้มันคือการขับขี่แบบรถ อี วี เลยนะครับแค่เขามีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร มาช่วยปั่นกระแสไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่เท่านั้นเองนะครับซึ่งเครื่องเนี่ยไม่เกี่ยวกับการขับเลยนะบอกไว้ก่อนนะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่ารถยนต์คันนี้เป็นสไตล์นี้แต่ก็พอบอกว่าเป็นรถเหมือนรถ อี วี นะอัตราเร่งอะไรต่างๆมันอาจจะสู้แบบพวกเทสลาพวกอะไรขนาดนั้นไม่ได้แต่ถ้าเกิดในแง่ของการใช้งานปกติทั่วไปผมว่าคันนี้เอาเรื่องอยู่นะครับเพราะว่าผมขับขึ้นภูทับเบิกมาแล้วจี๊ดจ๊าดอยู่เลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยววันนี้ไปลองขับ พี โอ วี กันนะครับแล้วเดี๋ยวลอง handling ลองตัว Nissan Intelligent Mobility นะครับแล้วก็การเก็บเสียงระบบอะไรต่างๆกันครบๆเลยนะฮะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะลองศูนย์ถึงร้อยทางขึ้นตรงนี้ให้ดูว่ามันเป็นไงอันนี้คือทดสอบแบบภาคพิเศษนะเพราะว่าเอาจริงๆอะศูนย์ถึงร้อยมันต้องเน้นทางแบบทางตรงใช่ไหมนี่เราลองให้ดูเลยนะครับตัวเกียร์เป็นซิงเกิลเกียร์คือแบบรถไฟฟ้านั่นแหละนะลองศูนย์ถึงร้อยเลยนะโหมดปกติสาม สอง หนึ่งดู หกสิบ แปดสิบ ร้อย คุณดูแล้วกันนะฮะขนาดขึ้นเนินด้วย แล้วก็ด้านหลังผมก็มีผู้โดยสารด้วยนะมีผู้โดยสารมีสัมภาระครบเลยคือเอาเรื่องอยู่นะอย่างที่บอกเลยว่าเป็นรถที่ถ้าเกิดคุณขับในเมืองอะนะครับขับแบบขับไปทำงานนะบ้านคุณอาจจะอยู่ชานเมืองแล้วก็ขับเข้าเมืองไปทำงานทุกวันอะไรเงี้ยผมว่าคล่องตัวพอสมควรในส่วนของสเปครถยนต์นะครับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ย MacPherson strut นะครับพร้อม coil spring แล้วก็เหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ torsion beam coil spring เหล็กกันโคลงนะระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับซึ่ง รุ่นนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะตามปกติรถ standard ทั่วไปเนี่ยจะมีเป็นแบบโหมด normal โหมด sport หรือว่าถ้าเป็นแบบรถที่เป็น luxury ขึ้นมาหน่อยจะ sport plus อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่รุ่นนี้มีโหมด S โหมด Eco แล้วก็โหมดธรรมดา S เนี่ยไม่ใช่ Sport นะ S เนี่ยคือ Smart นะคือพอคุณกดเข้าไปเนี่ยตัวคันเร่งเนี่ยจะกลายเป็น one pedal นะครับรถยนต์คันนี้แทบจะไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับเพราะว่าการดึงกลับอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ engine brake จะเยอะมากนะฮะจะเยอะเหมือนแบบคุณเหยียบเบรกเลยอะนะซึ่งเดี๋ยวผมลองให้ดูนะอันนี้ลองเลยทางโล่งๆนี่เข้า S แล้วนะเดี๋ยวผมจะลองปล่อยเท้าจากคันเร่งให้ดูสาม สอง หนึ่งนี่ บ่ะ มันจะดึงเลย นะครับคือเอาง่ายๆหลักการง่ายๆเหมือนคุณขับรถกอล์ฟอะที่มันเป็นรถไฟฟ้านะครับพอคุณถอนเท้าจากคันเร่งเขาจะช่วยเบรกให้ซึ่งข้อดีของเขาคือ เวลามันเบรกดึงแบบเนี้ยมันจะช่วยปั่นกระแสไฟฟ้ากลับได้เร็วมากขึ้นนะแล้วแป๊บเดียวเนี่ยเต็มเต็มหลอดแล้ว นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ถนัด คุณอาจจะ ปรับลงมานิดนึงปรับเกียร์เป็นโหมด B อันนั้นก็มี Engine Brake เหมือนกันแต่ไม่เท่า Smart ก็แล้วแต่นะว่าคุณจะชื่นชอบแบบไหนเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะตอนผมมาขับแรกๆผมลองโหมด Smart ใช่ไหมแล้วพอผมลองผมไม่ชินอ่ะความไม่ชินความไม่เคยใช้ใช่ไหมแล้วผมเชื่อว่าคนที่ซื้อไปส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบผมมาคือขับรถแบบปกติทั่วไปพอคุณเจอไฟแดงคุณถอนเท้าจากคันเร่งมาเหยียบเบรกใช่ไหมแต่เนี่ยพอคุณถอนเท้ามันเบรกเลย มันจะเวียนหัวนิดนึงตอนแรกๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณแบบกะระยะได้แล้วผมว่าสนุก นะได้ปั่นกระแสไฟฟ้ากลับเร็วขึ้นด้วยทำให้รถมันประหยัดขึ้น นะครับในส่วนของการเก็บเสียง อันนี้ผมลองทางยาวๆให้ดูเลยเดี๋ยวผมเร่งให้ดู ขออนุญาตด้วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คุณดูเอา นะครับการเก็บเสียงผมว่า ไม่แย่เลย นะถ้าเกิดเป็นรถไซส์ประมาณนี้แล้วขับอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบแล้ว ภายในยังเงียบอยู่ฟังเพลงรู้เรื่องนะฮะแล้วก็เสียงลมปะทะด้านหน้าไม่เยอะมากเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผมรู้สึกว่าคันเนี่ยจะเริ่มมีเสียงเข้ามาในห้องโดยสารดังอ่ะ จะช่วงประมาณแบบหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบด้วยซ้ำไปนะซึ่งตอนนั้นผมถือว่าอาจจะไม่ได้ขับกันเป็นประจำอยู่แล้วความเร็วประมาณนั้นนะผิดกฎหมายด้วยแหละ นะฮะแล้วก็ ทางด้าน position การนั่งแล้วก็พวกแผงแดชบอร์ดต่างๆ คือแทบจะยกมาจาก Nissan Almera เลยนะครับ คือดีไซน์คือจออะไรต่างๆเนี่ยนะแต่ผมรู้สึกนะอันนี้ผมผมรู้สึกว่าตัวผิววัสดุอะ ดีกว่า รวมไปถึงตัวแผงแดชบอร์ดการประกอบอะไรต่างๆ ผมรู้สึกว่ามันแน่นกว่า นะฮะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ นะแต่โดยรวมเนี่ยสีสันก็จะเป็น two-tone แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีอีกสีหนึ่งด้วยนะห้องโดยสารก็จะมีสองสี นะครับแล้วแต่สี ตัวถังของรถยนต์ นะฮะแล้วก็รุ่นนี้คุณผู้ชม ความเป็น e-power นะฮะอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยหลายคนน่าจะอยากทราบกันแล้วว่า เฮ้ยมันคือรถที่มีขุมพลังไฟฟ้ามาช่วยใช่ไหมมันคือ ไฮบริดใช่ไหมมันคือ plug-in hybrid ใช่ไหมผมต้องเรียนอย่างนี้นะคุณผู้ชมบางคนอาจจะคาดหวังไว้เยอะ แต่คันเนี่ยถ้าเกิดคุณจะถามหาความประหยัดแบบว่า เอ้ยเหมือนพวก plug-in hybrid เหมือนพวกไฮบริดที่แบบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า โลลิตร ผมว่า มันจะไม่เท่าขนาดนั้น ต้องบอกไว้ก่อนนะมันไม่เท่าขนาดนั้น เพราะว่า ความที่มีตัวเครื่องยนต์มาช่วยปั่นไฟฟ้า แล้วก็เครื่องก็เป็นเครื่องเล็กใช่ไหมแล้วรถเนี่ยสมรรถนะขนาดเนี้ย นะครับอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยมันอาจจะไม่ประหยัดขนาดนั้น แต่ข้อดีของมันคือ เร่งแบบ อี วี แต่คุณเติมน้ำมันได้ คุณไม่ต้องหาที่ชาร์จ คุณไม่ต้องไปต้องดูว่าเฮ้ยจุดห้างตรงนี้ตรงโรงแรมตรงนี้มีเสาชาร์จไหมต้องกังวลไม่ต้องเลยเพราะคุณเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ นะฮะแล้วคุณได้อัตราเร่งแบบรถ อี วี นะผมว่าเออเนี่ย มันมันเหมาะสมกับการใช้งานในประเทศไทยนะ เพราะในบ้านเรานะตอนเนี้ยนะครับพวกจุดชาร์จเอาจริงๆคือมันยังไม่ครอบคลุมทั่วประเทศนะในกรุงเทพเนี่ยมันพอมีเยอะอยู่หรอกแหละแต่ต่างจังหวัดออกไปเนี่ย นะฮะมันไม่เยอะ อ่ะทีนี้คุณผู้ชม นะผมพูดสเปคผมพูดอะไรต่างๆมาแล้วเดี๋ยวผมเลี้ยวขวานี้นะครับกับที่พักเนี่ยมันเป็นทางแบบขึ้นเขาลงเขา เราจะมาลอง พี โอ วี กันดูว่ามันสนุกสนานขนาดไหน เพราะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ พวงมาลัยเซ็ตมาดี พอสมควรเลย ช่วงล่างก็เซ็ตมาขับขี่สนุกพอสมควรเลย นะครับเป็นรถที่แบบเอ้ย ขับแล้วแบบคุณไม่ต้องกลัวเลยอ่ะผมว่าคุณผู้หญิงก็ขับได้มันขับง่ายด้วย แล้วก็สมรรถนะดี อ่านี่เริ่มแล้วนะ เริ่มจะขึ้นเป็นทางที่แบบเนินขึ้นลงแล้ว เนินสลับต่างๆนะครับ เอนี่ เรามาลองกันดู นะก็แต่ก็ยัง พี โอ วี กันด้วยพื้นฐานความปลอดภัยนะ เพราะว่า เอาจริงเส้นทางมันก็คดเคี้ยวนะครับ เราอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเร่งแรงเป็นแบบ action อะไรขนาดนั้น นี่เรามาเอา feel ด้วยนะครับ อ่านี่ดู เนี่ยความดีงาม e-power คุณผู้ชมดูดิเนี่ย เนี่ย นะครับพวงมาลัยของเขาอ่ะมีการปรับ อัตราทดนะฮะตามความเร็วของรถยนต์ แต่ผมมองว่า ขับเร็วสูงๆอ่ะประมาณแบบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบขึ้นไปผมว่ามันเบาไปนิดนึง แต่เบื้องต้นเนี่ยตั้งแต่ออกตัวยันร้อยยี่สิบร้อยสามสิบผมว่า พวงมาลัยดีพวงมาลัยแม่นพอสมควรเลย เดี๋ยวทางคดเคี้ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่ามันฟึบฟับแล้วไปขนาดไหน ซึ่ง ระยะฟรีก็มีแต่เล็กน้อยนะครับนี่ดูนะเนี่ย เนี่ยแล้วพวงมาลัยเบาด้วยนะขับง่ายแม่นนะฮะ ดูสิ เนี่ยถึงบอกไงว่าผมต้องมา พี โอ วี ขึ้นเขาลงเขาให้ดูเพราะว่าการขับขี่มันสนุกจริงนะครับอัตราเร่งพวงมาลัยคล่องตัวคมกระชับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับช่วงล่างผมว่าเป็นรถที่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขับเร็วมากๆแบบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไปตลอดเวลา มัน firm มันกระชับในระยะที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับคือมันไม่ได้ ตึงตังตึงตังเหมือนพวกรถซิ่งเหมือนพวกสปริงโหลดอะไรขนาดนั้นนะครับมันยังมีแบบความนุ่มนวลผสมมาหน่อยนึงแต่ มันมีความ firm มากกว่านะครับมันเป็นรถที่เออถ้าเกิดคุณชอบขับรถเนี่ยน่าจะชื่นชอบเนี่ยคุณดูดิ พอลงทาง ตัวแบตเตอรี่ก็ชาร์จและชาร์จเร็วด้วย นะครับลงทางเนินเมื่อกี้นิดนึงอ่ะขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ นะฮะเนี่ยดูดิ อันนี้โหมดปกติด้วยนะครับ คือมันเกียร์เดียวจริงๆอ่ะแค่คุณเหยียบ นะเรื่องอัตราเร่งหายห่วงแน่นอนเพราะว่าผมขับขึ้นภูทับเบิกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมีจังหวะที่แบบว่าเนี่ยผมเร่งส่งเร่งแซงบนเนินด้วยนะคือมันเร่งไหวนะคือผมต้องบอกก่อนว่าที่ผมบอกว่าผมเร่งแซงอ่ะคือผมรู้ว่ารถยนต์อ่ะมันไปได้นะครับสมรรถนะมันถึงแต่ถ้าเกิด รถยนต์ที่ สมรรถนะไม่ถึงอ่ะผมไม่ทำแน่นอนเพราะมันอันตรายนะครับมันมีรถสลับมันมีอะไรตลอดเลยแต่อันนี้ผมมั่นใจเพราะว่าความเป็น e-power ด้วยแหละนะครับเนี่ยดูอัตราเร่งต่างๆเป็นรถไฟฟ้าเลย เหยียบนิดเดียว แต่มีข้อสังเกตตรงที่เสียงเครื่องจะติดตลอดเลยนะครับเหมือนรถยนต์เขาจับได้ว่าเฮ้ยเราใช้กำลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่หนัก มันทำให้เครื่องเนี่ยมันต้องติดตลอดเพื่อที่จะได้ปั่นรอ นะฮะและยิ่งเนี่ยเวลาลงอย่างเงี้ยอ่ะลงทางอย่างเงี้ย แป๊บเดียวนะครับอันนี้คือแบตเตอรี่เหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเรามาดูกันว่าลงเป็นไงแค่เนี้ย เนี่ยเนี่ยชาร์จอยู่เนี่ย เนี่ยขึ้นมา นิดเดียวก็ขึ้นแล้วอะนะแป๊บเดียวเอง นะครับแล้วก็คันนี้ถ้าเกิดคุณ ไฟฟ้าเหลือเยอะเหลือเหลือเต็มเนี่ยคุณปรับเป็นขับ อี วี เพียวๆได้ด้วยนะแต่ผมทดลองดูแล้วแหละได้ระยะไม่ไกลไม่กี่โล นะครับเพราะเอาจริงๆอ่ะความเป็น e-power อ่ะ ตัวแบตตัวอะไรเนี่ยเขาเซตมาเพื่อให้แบบว่าเราใช้มอเตอร์ใช้แบตเตอรี่ไปแล้วเครื่องก็ปั่นกลับมาให้ตลอดมัน generate ดีมากเลยนะครับส่งออกไปแล้วก็ ปั่นกลับเข้ามาเนี่ย รวดเร็วแล้วก็ฉลาด นะฮะโดยทางนิสสันนะครับเขา รับประกันแล้วนะ ระบบ นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยรับประกันสิบปีส่วนระบบ e-power เนี่ยห้าปีผมว่ามันน่าเล่นนะ คือไหนๆเขาก็รับประกันขนาดนี้แล้วอ่ะห้าปีสิบปีอย่างเงี้ย นะฮะซึ่ง ถ้าใครอยากได้รถที่ มีเทคโนโลยีมีอะไรต่างๆที่แบบว่าเออมันแปลก ขับไปใน แหล่งชุมชนนะถ้าไฟเยอะเนี่ยมันก็เงียบนะมันเท่ด้วยนะมันแบบมันวิ่งไปแบบเสียงเหมือนรถแห่งอนาคตอะวีดนะฮะแล้วก็เวลาขับช้าจริงๆแล้วเวลาถอยหลังเนี่ยจะมีเสียงอะคูสติกออกมาด้วยวึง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 นะช่วยบอกว่าตอนเนี้ยมันมีรถอยู่ในบริเวณนั้นนะเพราะว่ามันเป็น หลักความปลอดภัยด้วยแหละบางทีด้านหน้ามีคนพิการตาบอดเลยอะไรอย่างนี้เขาไม่เห็นเขาอะไรเงี้ยพอเขาได้ยินเสียงเขาจะได้ทราบว่าเอ้ยมันมีรถนะ นะครับนี่ประมาณนี้ ดูการขึ้นของขึ้นเขาดิเนี่ย มันคล่องตัวมากเลย เนาะส่วน Nissan Intelligent Mobility ผมลองให้ดูเลยดีกว่าอันนี้ขึ้นลงทางลาดชันด้วยนะ ก็คือระบบ Intelligent Cruise Control ล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้าโดย ตัวเรดาร์เขาจะจับคันข้างหน้าแล้วเขา ล็อกความเร็วให้มันแปรผันนะช่วยเบรกช่วยอะไรต่างๆเดี๋ยวดูซิว่าทางแบบนี้ใช้งาน ได้รวดเร็วขนาดไหนนะผมเริ่มกดตรงนี้เลยตัวที่เป็นรูปมาตรวัดปั้งนะมันขึ้น เป็นสีจางๆขึ้นมาแล้วคือพร้อมใช้งานหลังจากนั้นคุณกดตรงเซตเนี่ย อ่ะขึ้นสีเขียวแล้วสีเขียวคือพร้อมใช้งานเดี๋ยวผม เซตความเร็วสูงๆไว้ก่อน อันนี้ทางขึ้นด้วยนะ ผมเซตไว้สักร้อยเองเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะตามคันหน้าให้ขนาดไหนดูซิมันจับได้ไหมทางโค้งๆแบบนี้ อืม อ่ะเดี๋ยวรอให้เขาจับคันข้างหน้าก่อน อ่า คือถ้าเกิดเขาจับได้เนี่ยตรงจอ นะครับจอ ที เอฟ ที Digital ตรงเนี้ยนะจะมีรูปรถขึ้นว่าเขาจับคันข้างหน้าได้แล้วแล้วก็สามารถเซตความห่างได้สามระดับนั่นเอง นะครับทางนี้อาจจะใช้งานยากนิดนึง เพราะว่า มันค่อนข้างแบบค่อนข้างชันเลยอ่ะอันนี้ผมจับคันข้างหน้าได้แล้ว อ่ะดูนะผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ อ่ะไป นี่เรามาดูกัน นี่ ผมเซตระยะห่างใกล้สุดเลยอ่ะนี่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะ อ่ะดูนี่เขาเร่งให้แล้วเพราะว่าคันข้างหน้าไปเร็ว เนาะแต่ผมจะ เอาเท้ามารอเหยียบไว้เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยด้วยแหละนะครับเนี่ยเห็นป่ะพอมันจับรถไม่ได้มันก็จะเร่งต่อไปซึ่งทางโค้งเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้หรอกนะเพราะว่า เรดาร์มันจับไม่ได้ไวขนาดนั้นนะครับแต่เบื้องต้นเมื่อกี้คุณเห็นป่ะว่าตอนขึ้นเนินอ่ะเขาจับรถได้นะ เนี่ยแล้วช่วงแบบ ทางข้างๆอย่างเงี้ยจับได้เหมือนกัน นี่นี่คือตัว Intelligent ของเขา นะครับโอเคอยู่ นะคือบางคันน่ะผมเคยเอามาอาจจะด้วยระยะเวลาด้วยแหละช่วงนั้นคือผมเอารุ่นอื่นมานานแล้วพวกเทคโนโลยีต่างๆมันอาจจะแบบไม่ได้อัปเกรดขนาดนั้นนะครับซึ่งสมัยเนี่ย เฟิร์มแวร์มันอัพนะครับความรู้ความอะไรต่างๆคือแบบ คนเราเขาว่าแบบพัฒนาพวกเฟิร์มแวร์พวกระบบต่างๆให้มันฉลาดขึ้นซึ่งคันเนี้ย โอเคอยู่เลยเนี่ยอันนี้ผมล็อกให้แล้ว ล็อกคันหน้าแล้วเขาจับกระบะคันหน้าได้แล้วอันนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าจับไม่ได้เขาก็จะเร่งแต่ถ้าเกิดจับได้เขาจะเบรกให้นี่ผมไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย เห็นป่ะ เห็นป่ะเนี่ยคันนี้คือจับคันข้างหน้าได้อยู่ คือตัวเรดาร์เขาอยู่ตรงกลาง เนาะเนี่ยจับตลอดเลย เนี่ยความไวของเขาผมถือว่าโอเคนะ หนึบเหมือนกันนะครับการ track อะไรต่างๆเขาเนี่ยดูดิ เออ work อยู่ work อยู่ นะครับแล้วก็รุ่นนี้ตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้เป็นกล้องที่เอาจริงอ่ะ คุณภาพอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหคมชัดเหมือน Audi เหมือนรถยุโรปเหมือนอะไรขนาดนั้นแต่ในแง่ของรถราคาประมาณนี้ล้านอย่างนี้นะครับผมว่าเออมันอาจจะไม่คมชัดมากแต่มันแม่น กล้องมันไม่ได้หลอกตามากนะครับสามร้อยหกสิบองศาดูด้านข้างดูด้านหลังได้แบบ จอดได้คือพึ่งพาได้เลยอะนะครับแล้วก็ ระบบต่างๆระบบช่วยเบรกนะครับระบบแจ้งเตือนเมื่อเราพุ่งไปข้างหน้านะครับโดยที่ไม่มีทีท่าจะเบรกนะเขาก็แจ้งเตือนมีตึ๊ดๆๆขึ้นมานะถ้าเกิดเราพุ่งเข้าไปอีกเบรกให้ด้วยนะครับช่วยชะลอความเร็วต่างๆให้ด้วยแล้วก็ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert Hill Assist นะฮะมีมาให้ครบเลยเวลาขึ้นลงทางลาดชันเนี่ยเขาจะมีตัวโฮเบรกไว้ให้ด้วยก็คือแบบพอคุณสมมุติคุณขึ้นภูทับเบิกเมื่อกี้นะแล้วคุณแบบต้องจอดเบรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคุณเอาเท้าจากตัวแป้นเบรกเนี่ย รถเขาค้างไว้ให้ นะฮะหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียวสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็ ทางด้านการตกแต่งภายนอกนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้าผมเคยรีวิวคันนี้ไว้แล้วตัว Premier Edition นะครับคือสนนราคาทั้งสิ้นน่ะ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน นะคุณได้ Nissan Kicks นะครับตัว e-Power รุ่นท็อปตัว วี แอล นั่นแหละนะได้สีสัน two-tone แล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันที่เอาจริงมันหล่อมากนะคือถ้าเกิดผมเชียร์เลยสมมติคนใครจะซื้อ Nissan Kicks อยู่นะครับแล้ว คุณมีเขาเรียกว่ามีงบเหลือผมว่ามาการตกแต่งแบบ Premier Edition เนี่ยจบเลย ล้อก็สวยแต่งภายนอกก็ตัด นะฮะแล้วก็อ่ะ เรื่องอัตราบริโภคน้ำมันก่อนจากกัน โดยปกติเนี่ยขึ้นเขา ลงเขาลงทางลาดอะไรเงี้ย มันกินหนักอยู่แล้วแหละรถยนต์ทุกรุ่นนะครับเพราะว่ามันใช้รอบเครื่องยนต์สูงตลอดไม่ว่าจะเป็นการลงการขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแบบถ้ารถไซส์นี้นะที่เป็นเครื่องสันดาปเพียวๆเนี่ยส่วนมากอยู่แบบ เก้าไปปลายสิบต้นๆสิบเอ็ดอะไรเงี้ยคันนี้ได้สิบสองถึงสิบสามกิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอย่างนี้เลยไม่รู้เห็นป่ะนะครับขึ้นจริงๆเลยคือไม่ได้ make ด้วยนี่ผมไม่ได้ retrip อะไรด้วยนะ นะครับขึ้นแบบนี้ก็โอเคนะแล้วคันนี้เติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ ถังน้ำมันสี่สิบเอ็ดลิตรนะเติมเต็มๆเนี่ยถ้าคุณขับแบบปกติชนทั่วไปอ่ะ สี่ร้อยกว่าโลมีอยู่แล้ว นะฮะเออ ตอบโจทย์ดีแล้วก็เป็นขุมพลังที่ผมว่าต่อไปเนี่ยนิสสันน่าจะมีในอีกหลายๆรุ่น นะมันเป็นขุมพลังที่ตอบโจทย์ในเมืองไทยอ่ะ แรงแบบ อี วี นะครับ แต่คุณก็ยังต้องเติมน้ำมัน ซึ่งคุณไม่ต้องไปง้อจุดชาร์จรถ Nissan Intelligent Mobility มีมาให้ครบครันแม้ จะมีระบบอย่างนี้ที่ผมอยากให้มีแต่เขายังไม่มีมาให้ตัว Lane Keep ก็คือเวลาแบบเนี่ยขับไปแล้วถ้าเกิดเลนมันคุณออกนอกเลนเนี่ย มันแจ้งเตือนแล้วมันดึงกลับยังไม่มีแต่ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปนะแต่ผมหวังว่าถ้าเกิดมันมีครบอ่ะมันจะกลายเป็นรถที่ครบมากเลยเพราะระบบอื่นเนี่ยดีมากอยู่แล้ว นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่ง ใครอยากชมการรีวิวแบบขับขึ้นเขาค้อขึ้นภูทับเบิกแบบเต็มๆเนี่ยย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้ผมถ่ายไว้แล้วแหละขึ้นภูทับเบิกแล้วก็ไปยืนพูดสรุป ต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ใครที่อยากชมกันนะว่าเฮ้ยเอา e-power มาใช้ขึ้นเขาอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะหายข้องใจกันแล้วว่ามันไหวไหมมันสบายไหมกล้าการันตีเลยสบายสบายมากด้วยเร่งดีมากๆนะฮะก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ดูเร่งดูเร่งเลยผมตามกระบะหนึบเลยเนี่ย ดูดิพี่กระบะเขาแบบขับชิวๆผมก็ล็อกความเร็วตามเขาเลย <laughs> ขออนุญาตไปขับรถก่อนนะครับประมาณนี้